สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่น 10 หน่วยบน ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้เนาะอาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่น 10 หน่วยบนนะคะ แบบ 3 หลักนะ ลองดูนะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำให้ดูนะ บางท่านอาจจะลืมนะคะ เป็นสูตรเด่นเนาะ แต่มันชอบมาที่ 10 หน่วยนะคะ ก็เลยน่าสนใจตรงนี้แหละ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 สูตรเด่นบนนะคะ ชอบมาที่ 10 กับหน่วยนะ มาดูนะคะ เริ่มใช้สูตรนะแสนบวกหมื่นบวกกับ 2 คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก6บวก6เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ งวดที่ออก 652 652 เดี๋ยวอาจารย์เปิดไปหน้าที่ออก 652 สักเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวดูก่อน นี่ค่ะสำหรับเราจะเริ่มทำให้มันออกงวดนี้นะ 652สำหรับงวดนี้เราก็จะย้อนไปแค่ 1 งวดออกตรง 417 นี่ เดี๋ยวดูฝั่งทางซ้ายมือให้แล้วกันเนาะ แสนนะคะก็คือเลข 5 ตัวนี้เลย บวกหมื่นเลข 9 แล้วก็บวก 2 คงที่ 5 กับ 9 ก็เป็น 14 4 กับ 2 ก็เป็น 6 6 บวก 6 เป็น 12 2 บวก 6 เป็น 8 นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเลขแบบคู่คี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นคู่คี่นะ คู่กับคี่นะคะ งวดที่แล้วนะคะ สูตรเด่นเนาะเด่นแบบคู่คี่นะที่เป็น 10 หน่วยใช่ไหมบางท่านก็ไปกังวลตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขคู่เนาะ10 หน่วยบนนะ แบบ 4 หลัก แบบ 5 หลักนะ เป็นคู่คี่ใช่ไหมมันก็เดินดีหลายงวดนะมีหลุดไปงวดหนึ่งสำหรับงวดที่แล้วก็หลุดนะคะท่านผู้ชมที่มันได้เป็นเลขคู่สรุปหวยมันออก 53 ใช่ไหมมันก็จะได้เป็นคี่คี่แบบนี้นะคะ อันนี้เรามาดูสูตรนี้ สูตรนี้ก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็เดินด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้เนาะ6 2 8นี่ออก 6 5 2ให้มา 2 ตัวนะคะแต่อาจารย์จะเน้นที่ จะใส่เฉพาะตัวที่เป็น 10 หน่วยนะคะเลข 2 ตัวนี้เลยนะ ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็แนวของ หลักร้อยเนาะ หลักร้อยเราก็จะ ใส่ไปที่เลข6แบบนี้นะคะงวดที่1สำหรับงวดที่2เปิดไปก่อนนะหน้าที่ออก652แสนคือเลข4บวกหมื่นเลข1แล้วก็2คงที่4 1เป็น5บวก2เป็น7 7บวก6เป็น13 3บวก6เป็น9นะออก873นี่นะ2ตัวนี้เลยนะอยู่ที่10หน่วยนะ อันนี้เราสนใจ10หน่วยใช่ไหมเพราะถ้าเราได้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถแค่กลับตัวเนาะเราก็ถูกแล้วนะคะท่านผู้ชม มี FC ก็ถูกหลายท่านเลยเนาะเดี๋ยวขอเลขบัญชีอาจารย์มาเดี๋ยวอาจารย์จะวางให้ตรงท้ายๆคลิปนะถ้าไม่ลืมนะคะส่วนใหญ่ชอบลืมเนาะ อ่ะเรียนไปก่อนเลขงวดที่3ตรงที่873หลักแสนเลข0หมื่นเลข2บวก2คงที่อันนี้2 2เป็น4เลย4บวก6เป็น10 0บวก6ได้6ออก907นี่ค่ะ ถ้ามางวดที่แล้วใครใช้สูตรนี้ก็ถูกเลยนะคะเพราะ มันง่ายเนาะสำหรับสูตรอาจารย์ที่วางให้ชมเนี่ยค่ะ อันนี้เราได้10นะ10บนนะเลข0ต่อมางวดที่4ตรงที่ออก907หลักแสนนะเลข0หมื่น8บวกกับ2ก็เป็น10พอดีนะ0บวก6ได้6 6กับ6ก็เป็น12ออก906อันนี้ได้2ตัวเนี่ย06 06นี่ค่ะ10หน่วยทุกงวดแล้วนะ ต่อมางวดที่5 906ใช่ไหม9คือหลักแสน หมื่นเลข8บวก2ก็เป็น19นะ9บวก6เป็น15 5กับ6ก็เป็น11 019อันนี้ก็ได้10หน่วยนะคะ ต่อมางวดที่6แสนคือเลข9อ้าว ยังไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมยังไม่ได้เปิดเนาะ019แสนเลข8หมื่นเลข4บวก2เป็น10เป็น14 4บวก6เป็น10 0บวก6ได้6ออก903นี่เข้าเลข0นะคะหลัก10เดี๋ยวบีบตัวเลขก่อนนะว่าจะได้ตัวไหนนะคะ ต่อมางวดที่7เนาะ ออกตรง272แล้วก็903ใช่ไหมเอา903มาทำแสนเลข1นะคะหมื่นเลข3แล้วก็บวก2คงที่3ก็2เป็น5เป็น6 6บวก6เป็น12 2บวก6เป็น8 2 7 2ได้เลข2นะคะ ส่วน2ตัวนี้นะ ถ้ามันจะมาหลักร้อยก็แล้วแต่นะแต่ในที่นี้เราจะเน้น ที่10หน่วย ต่อมางวดที่8ตรง272แสนเลข1หมื่นเลข2แล้วก็2คงที่เป็น5พอดีนะคะ5บวก6เป็น11 1บวก6เป็น7ออก8 7 2เลข7นะคะ ต่อมา อาจารย์ลืมเหยียบเนาะ872นะ ต่อมา ตรงงวดที่ออก605เราก็มาดูหลักแสนเลข2หมื่นเลข6บวก2คงที่เป็น2ก็2เป็น4กับ6ก็เป็น10 0บวก6ได้6 6กับ6ก็เป็น12 605อ้าวมีทั้งร้อยทั้ง10เอา0ก่อนแล้วกัน0ต่อมาเลข6เป็นหลักร้อย โอ้ได้110หน่วยได้110หน่วยแบบสีแบบหนาแน่นเลยนะคะสูตรนี้ต่อมางวดที่10อาจารย์วางให้ประมาณวันเนี่ยค่ะ1กรกฎาคมนะคะตัวเนี้ยงวด605นี่นะเป็นงวดแรกนะ ต่อมา งวดที่10เลยนะคะ ตรง605 190,000เนาะ12,000แล้วก็2คงที่ถูกต้อง9กับ2เป็น11บวก1ก็เป็น3บวก6เป็น9 9กับ6ก็เป็น15 530นะคะท่านผู้ชม3เอาหลัก10ก่อนเลข3ส่วนหลักร้อยนี่ก็ ผลพลอยได้นะคะท่านผู้ชม ต่อมาสูตรนี้ นะคะงวดถึงคนที่31กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเปิดก่อน5เท่าไหร่เนี่ย530หลักแสนเลข1หมื่นเลข6แล้วก็2คงที่เนาะ8เป็น9 9บวก6เป็น15 5กับ6ก็เป็น11นะ4 5 3นะคะท่านผู้ชมเลข5ตัวนี้ เลข5ตัวนี้ก็ไปชนเลขวิ่งตัวเดียวทั้งหมด3สูตรเลยเนาะ3สูตรนะอาจารย์ก็ลงให้ไปประมาณ สูตรหนึ่งแล้วแหละนะ เดี๋ยวอีก2สูตรยังไม่ได้ลงนะคะ สำหรับงวดนี้อาจารย์มีเลขในใจอยู่แล้วตัวหนึ่งเหมือนงวดที่แล้วมีเลขในใจนะอยู่ตรงมุมของสูตรเยี่ยมนะได้เลข5ใช่ไหม เลข5มันเป็นทางนะคะทางแบบนี้เป็นทางแบบเป็นมุมมาแบบนี้ เป็นมุมทะแยงอย่างเงี้ย แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะมัน มา2ตัวนี้แล้ว แล้วก็เหลือตัวนี้เป็นอันนี้ตัวนี้เป็นเลข5อาจารย์ที่เขียนไว้ตรงมุม ของเขาเรียกอะไรคะข้อมูลบนน่ะตรงนี้เลข5ก็เข้ามาตามจริงๆเลยสำหรับงวดนี้มีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวบอกให้นะถ้าใครอยากทราบก็ต้องกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะมุมเขาเรียกว่าทางของตัวเลขนะหา1ตัวงวดที่แล้วได้เลข5นะคะท่านผู้ชม เป็นตัวยืนนะสำหรับคนที่จะเสี่ยงนะคะ อาจารย์ก็บอกไปนะไม่ใช่ไม่บอกนะคะเลข5แล้วก็ไปชนกับตัววิ่งด้วยนะคะแบบเป็นลักษณะแบบนี้คือมุมงวดนี้ก็มีนะคะ แต่อยู่ในไม่ได้อยู่ในสูตรเยี่ยมแล้วเพราะว่าสูตรเยี่ยมมันเต็มไปแล้วนะคะอันนี้ต้องรอดู เขาทำหลายสูตรแล้วมันจะเจอนะคะท่านผู้ชม อ่ะอันนี้ใส่สีก่อนนะได้ตัวที่เป็นหลัก10นี่เดินค่อนข้างดีนะ10เนี่ย หน่วยก็เว้นงวดมาแล้วเว้น เว้นหลายงวดเลยอันนี้หลัก10นะคะท่านผู้ชม แนวของมันคือหลัก10นะ10จะเด่นกว่าหน่วยนะคะ แต่งวดนี้แหละที่ลง1กรกฎาคมต่อมาเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะสูตรเดียวกันอันนี้วันที่16กรกฎาคมก็มีนะคะท่านผู้ชมเนี่ยอันเนี้ยสูตรแสนหมื่นบวก2อันนี้ของวันที่16กรกฎาคมเห็นไหมคะ แล้วก็ผ่าน31มาด้วยอันนี้พอเห็นเจอพอดีเลยเนาะ แสนหมื่นบวก2อันเดียวกันนะคะ ตอนนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้จริงเนาะของวันที่16เห็นไหมคะ มาเช็คตัวเลขก่อนอาจารย์บวกผิดบวกถูกนะคะ แสนตัวแรกเลยเนาะแสนหมื่น แสนกับหมื่นสองตัวนี้2กับ6นะแล้วบวก2คงที่เอาแค่2กับ6 2 6นะ บวก2เป็น10พอดีเลยค่ะท่านผู้ชม0บวก6ได้6 6กับ6ก็เป็น12 0 6 2อ้าวใครชอบตัวไหนนะคะ3ตัวนี้อาจารย์ชอบส่วนตัวเนาะเลข6นะคะ เราก็รอผลอยู่ อันนี้ของงวด16นะคะท่านผู้ชม16สิงหานะ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะใครกดติดตาม YouTube รายงานว่าวันคลิปนี้มีคนกดติดตามมากี่คน ดีไหมอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นสูตรหวยนะคะช่องหวยที่แบบอะไรคะแจกฟรีเนาะ บางทีก็ไม่ฟรีนะคะท่านผู้ชมมี FC บางท่านแอบมาขอซื้อสูตรนะ อาจารย์ก็ใจดีก็ขายไปเนาะถ้าเขาอยากซื้อนะ สำหรับคนที่ มีเงินเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่มีก็รอดูใน YouTube เนี่ยค่ะอาจารย์ก็ลงให้บางท่านเขาอยากได้ไวๆ เขาอยากไปคิดเองอะไรเองแบบนี้ก็นั่นก็เรื่องส่วนตัวของเขาเนาะ ที่เราได้แล้วเนาะ10 หน่วย062เนี่ยใครชอบตัวไหนนะคะถ้าเราจะเอาไปเทียบกับ เขาเรียกอะไรคะคู่โต๊ดเนาะที่เราทำมาได้นะให้มันสัมพันธ์กัน กรณีที่เรามีสูตรเดี๋ยวอาจารย์มีสูตร10 หน่วยสูตรอื่นนะคะ เป็นแบบ อาจจะเป็น3หลักหรือ4หลักก็ได้ที่ไม่มีตัวเลขซ้ำคือ062เนี่ยเราสามารถมาจับเป็นคู่ท้ายได้เนื่องจากว่าขอให้มันเดินแบบลักษณะแบบนี้นะคะให้มันเข้า10เนี่ยค่ะ10หน่วย10หน่วยทุกงวดนะต้องติดทุกงวดเลยนะคะถ้าไม่ติดนี่หวาดเสียวนะท่านผู้ชม ถึงติดร้อยด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราสามารถเอาแต้มคัดได้เนาะแต้มก็มีอยู่หลายสูตรนะเดี๋ยวคัดเลือกแต้มสูตรที่เข้าของงวดที่ออกแบบ5กับ3บวกกันเป็น8นะมีสัก 2-3 สูตรหรือสูตรเดียวก็ยังดีนะคะเดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้ถ้า062นะคะท่านผู้ชมมาดูตรงนี้หน่อยหนึ่งจะลดลงนะ ให้มันเห็นหมด10ตัวนะคะที่จะเป็นคู่โต๊ดนะคะหรือว่าคู่ท้ายที่อาจารย์ทำมาให้ของงวดที่แล้วมันออกตรงนี้นะมันออกเป็น53เข้ามาตรงๆเลยนะคะ เข้า53ตรงๆเลยไม่ได้ทำตัวอย่างมาให้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เผื่อบางท่านไม่ได้ดูทุกสูตรที่อาจารย์ลงให้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องดูทุกสูตรเนาะ ดูทุกคลิปไว้ง่ายดูทุกคลิป บางท่านก็ทำงานกันนะเดี๋ยวอาจารย์ตีให้ตรงนี้ ประมาณนี้ก็พอ อันนี้ของเก่านะอาจารย์จะเขียนให้อันนี้ของปัจจุบัน อันนี้งวดเก่า งวดเก่ามันจะมีลักษณะแบบ เดี๋ยวอาจารย์นึกก่อนเนาะเลขอะไรมั่ง จำได้มันน่าจะ ตัวนี้แหละ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่เนาะ ต่อมามันก็ต้องเป็น อาจารย์จำคู่แรกได้ไงถึงเขียนให้ได้เนี่ย พอจะจำได้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ นี่แหละประมาณ มันจะเป็น10ตัวนะคะนี่เป็นช่องนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ10ตัวอันนี้เริ่มที่0มามันก็เป็น ถึง9ใช่ไหมอันนี้เลขเริ่มที่3 3แล้วก็4 5 6ใช่ไหมเนี่ย อาจารย์ เริ่มผิดอันนี้ น่าจะเป็นอันนี้งวดที่ออก เดี๋ยวคนละงวดเนาะของเก่าอันนี้ไม่เป็นไรเนาะทำมาแล้ว3 4 5 6 7 8 9 0 1 2อันนี้จะเป็นงวดที่ออก อันนี้ออกที่เลขอะไรเอ่ยเดี๋ยวก่อน530มั้งใช่แล้ว อาจารย์ชอบจำงวดนี้ไว้เนาะ530นะอันนี้5 3 530นะอันนี้ของเก่านะคะมันก็จะเข้าแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยคู่นี้ นะคะ ถ้าของงวดที่แล้วโหพอดีแล้วเนาะมีพื้นที่ เก่าเหมือนกันนะ อันนี้530ก็เข้าไปเนาะ ถูกนะคะในคู่นี้30เดี๋ยวใส่สีก่อน0330แห้งแล้วมั้ง นับ1 2 3 4 5 530นะอันนี้งวด530แล้วก็เราต้องการทำงวดที่ผ่านมา453ใช่ไหม453นี่ค่ะเราต้องการเลข53ใช่ไหม เขียนไว้ก่อน อันนี้มันน่าจะเริ่มจากเลขอะไรล่ะ0เหมือนกันนะเนาะอาจารย์จำได้น่าจะเป็น0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แล้วนี้ก็เป็น8ใช่ไหมคะ8 9 0 1 2 2แล้ว3 4 5 6 7นะ ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ได้อยู่ EP ที่เท่าไหร่เนี่ย EP ที่3นะคะ อันนี้ก็เก่านะคะ อันนี้ก็ของเก่านะอันนี้53เนี่ยมันจะเข้าชุดนี้53นะคะท่านผู้ชมนี่ลักษณะแบบนี้53ถ้าเราจะเอาของเก่าเนี่ย951ใช่ไหมอันไหนมี951ติดเราก็ติดไปฮะของเก่าอันนี้นะเมื่อที่ออก5เนี่ย951อันนี้มี9อย่างเงี้ยมี1มี5 951นี่มี5มี9มี1 2 3 4 5คู่นะคะ5คู่ถ้าเอาสูตรนี้สูตรเดียวไปจับแต่ถ้าเอาสูตรเยี่ยมมาจับด้วยก็จะเหลือน้อยลงนะคะสูตรเยี่ยมกับสูตรคู่ขวัญด้วยนะคะอาจารย์จัดให้นะในสูตรคู่ขวัญเนาะ กับสูตร กับครบบนนะครบบนมันได้ชุดเดียวเลยนะ53นะคะไปดูดาวที่อาจารย์ดาวไว้ให้ได้เลยเพียงแต่ว่าถ้า53ถ้าใครชอบมันจะไม่มีเลขคู่เนี่ยค้านอยู่ตรงนี้ที่อาจารย์บอกไป53ตรงนี้ถ้าเราย้อนไป395ใช่ไหมมี3ตรงนี้395กับ530นี่ก็มีคู่3 3 9 5มี5มี3มี5มี9มี9 1 2 3 4 5มีถึง6ชุดนะคะเฉพาะเอาสูตรนี้สูตรเดียวมาจับนะมันจะได้ถึง6ชุดเลยนะอย่างนี้ ถ้ามันมีวิธีการคัดนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครชอบแนวทางของสูตรนี้ถ้าใครอยากตามก็ติดไว้บ้างเนาะเพราะว่าตามจริงอาจารย์ก็ไม่ทราบว่ามันจะมาที่สูตรไหนใช่ไหมทีนี้ถ้าเรามาเช็คงวดนี้อันนี้คือตัวอย่างของตรงนี้นะที่จะทำให้ดู2งวดนะ2งวดที่ทำให้ดูอันนี้งวดเก่าเนาะ งวดที่1เป็นตัวอย่างนะ1กับ2ใช่ไหมนี่งวดปัจจุบันงวดที่ผ่านมาเนี่ย1กับ2ใช่ไหมมันเข้านะคะท่านผู้ชม อันนี้มันก็เข้ามาหลายงวดเลยเนาะ เข้าแบบนี้มา7งวดเนาะท่านผู้ชมโดยประมาณเนาะ6-7งวดนี่แหละ ทีนี้ถ้าเป็นสูตรงวดนี้ อาจารย์เน้นตรงนี้ให้แล้วนะคะจากคู่ขวัญ กับเยี่ยมนะคะถ้ามันมีคู่ขวัญกับเยี่ยมเดี๋ยวทุกคนจะไม่ทราบว่าสำหรับคู่ขวัญงวดนี้ได้เลขอะไรเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ตรงนี้เลยเนาะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะท่านผู้ชม จะได้แนวทางไปทั้งเยี่ยมด้วยนะคะ เยี่ยม กับคู่ขวัญแล้วกัน บางคนก็อาจจะได้อยากได้ราชาโชคอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะคะเอาแค่2อันนี้ไปก่อน5 6 7 8เนาะเยี่ยม5 6 7 8อันนี้10หน่วยนะคะ2สูตรนี้คือ10หน่วยนะแล้วก็คู่ขวัญก็3 4 5 6มันมีตัวชนนะคะท่านผู้ชม มันมีตัวชนเราไม่สามารถจะจับไขว้ได้สำหรับงวดนี้เนาะอาจารย์ก็เลยลองเอามาเช็คกับสูตรนี้นะถ้าใครสนใจสูตรนี้ มันจะชน2ตัวนี้นะคะก็คือชนที่5กับ6 5กับ6นะ ชนนะคะ มันอาจจะมาเลข7กับเลข8และเลข3กับเลข4ก็ได้เนาะแต่ว่าเราเห็นตัวชนแล้วเราไม่สามารถไขว้คู่ได้เดี๋ยวอาจารย์จะใช้วิธีการใช้คู่อื่นมา จับกับเยี่ยมนะคะหรือว่าจับกับคู่ขวัญก็ได้สูตรที่ไม่ซ้ำตัวเลข2สูตรนี้ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ อาจารย์จะเช็คตั้งแต่คู่ที่ออก เดี๋ยวตรงนี้นะอาจารย์จะดูให้ ลดเยอะๆก็ได้เนาะ ลดแบบนี้ไปเลย เห็นอยู่นะ มาดู80ใช่ไหมมี8แต่มันจะไม่มีติดคู่ขวัญนะอันนี้อาจารย์ถึงไม่ให้นะคะถึงไม่ผ่านเนาะ ถึง ใช้ดินสอดีกว่าเนาะ ถึงไม่ผ่านนะคะท่านผู้ชมเนี่ย80เนี่ยไม่ผ่านเนาะ91นะคะไม่มีทั้ง2อันนี้เลยก็จะไม่ผ่านใช่ไหมที่อาจารย์ให้ไปเน้นไป4ชุดนี้นะคะ ต่อมา02ก็ไม่มีทั้ง2สูตรนี้ก็ไม่เอานะคะ13มีคู่ขวัญแต่ไม่มีเยี่ยมที่จะอยู่ใน10หน่วยไม่ใช่นะ24มีแต่คู่ขวัญนะคะไม่มีเยี่ยมก็ไม่ใช่นะคะส่วน35นะคะมีเลข5เลข5เลข3ใช้ได้นะคะ มันออกของเก่ามาซ้ำหลายงวดเลยค่ะเนี่ย อะไรอะ0 5 0กับ5 5กับ3 5กับ3เสมือนกับ72 72หรือเสมือน09 09 09 09นี่นะคะ09นะมาชอบซ้ำๆกันเอา53ก็เป็นไปได้นะคะ เอาไว้ก่อนเพราะมันมี5มี3นี่นะคะมี5มี3หรือ5 2ตัวนี้นะ4 6นะคะมี4มี6มี6นะคะใช้ได้5 7นะมี5กับ7นะคะ5กับ7คู่นี้ใช้ได้6กับ8นะมี6กับ8 2ตัวนี้ใช้ได้นะคะส่วน7กับ9มีแต่7ตรงนี้ไม่มี9ไม่มี7นะคะก็โอเคไม่ใช้นะนี่ค่ะมันจะเหลือแค่4ชุดแล้วเราก็เอา062มาหาอีกทีหนึ่งนะคะ062อยู่แถวนี้นะ062อุ้ย จะลากไปเปื้อน อ้าว062มีอยู่แค่เลข6อยู่2ตัวนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ใส่สีให้ถ้าใครจะกันและว่าชอบแนวทางของสูตรนี้มีให้เลือกอยู่แค่2ตัวนะคะคือ46นี่กับ68แค่นี้เองนะคะ2ตัวนี้เท่านั้นถ้าใครจะเสี่ยงนะเป็นคู่ท้ายนะ46 64 68 86เอาเก็บไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันมีเลข6นะคะ เลข6คือตัวนี้แหละที่อาจารย์ติ๊กเนี่ยแหละค่ะ ถ้าสูตรนี้มันไม่เข้า0 6 2 3ตัวนี้สวยหมดนะคะลองเลือกดูก่อนเดี๋ยวไปจับไขว้กับสูตรอื่นแล้วเราจะหา แต้มเป็นตัวจับนะคะ มีอยู่นะคะ10หน่วยเดินดีทุกงวดไม่มี062นะเดี๋ยวอาจารย์จัดให้อาจจะเป็น3 4 12ชุดหรือว่า9ชุด ตามนี้แหละ เรียนไปเรื่อยๆนะสุดแล้วแต่ใครจะชอบแนวทางของแบบไหนเนาะ ใครจะแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอปิดคลิปที่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะเผื่อทำปกนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้แหละเนาะ คลิปนี้เนาะอาจารย์ก็นำ สูตรเด่นบนนะคะเป็นเดินดีนะคะเป็นแบบ3หลักนะที่ชอบมาที่10หน่วยนะเดี๋ยวมีเวลาก็จะลงสูตรเหล่านี้ให้มีอีกหลายสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมที่มันเข้าของงวดที่แล้วสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ